แม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่รู้สึกยังไงบ้างกับการมาอิคิไกในครั้งที่สอง
รู้สึกว่าดีมาก
ค่ะ
อืม มีความสุข ทุกอย่าง บรรยากาศก็ดี
ครอบครัว
มนุษยสัมพันธ์ของคนก็ดีมาก ที่นี่ดี ท้องถิ่นดี อากาศดี จิตใจของคนดีทุกคน
พี่น้อง
มาเจอครอบครัวหรรษายิ่งดีใหญ่เลย ดีใจมาก
<laughs> งั้นแม่จะต้องมาเจอกันทุกปีแล้วใช่ไหมคะ
ๆใช่ค่ะ
แล้วแม่ก็จะมาอยู่กับเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เย้เชโย
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากนะคะแม่
ตาเขาชื่อ เขาเรียกตามตาปุ๊ก
<laughs> ชอบ